เขาก็สงสัยอยู่ ที่พี่ เราจะไม่ค่อยเห็นได้บ่อยนะครับที่ว่ามันจะมากินตัวเงินตัวทองก็จะใช้กำลังในการรัดครับรัดเหยื่อฆ่าเหยื่อ
ตอนนั้นในหุ่นก็เจอตัวเบ้อเร่อเลยตัวใหญ่
นะครับล็อกจนตัวเงินตัวทองนี่น่วมเลยนะครับแล้ว เขาก็สงสัยอยู่ ครับนี่ครับ เป็นเคสที่ นะครับ
เป็นเคสที่น่าสนใจ
อาจจะแปลกที่น่าสนใจครับใช่อย่างที่พี่อรวรรณบอกก็คือเราจะไม่ค่อยเห็นได้บ่อยนะครับที่ว่ามันจะมากินตัวเงินตัวทอง นะครับส่วนมากจะเจอก็คือเป็นแมวเป็นไก่
อืม
นะครับโดยทั่วไปนี่ล็อกเลยล็อกติดกับตัวเงินตัวทอง เพราะโดยธรรมชาติครับมันก็คือห่วงโซ่อาหารกันจริงควบคุมกัน นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีว่าถ้ามันกินกันก็ตัวเงินตัวทองจะได้ลดลงด้วยพี่
ไลฟ์สดเลย
แต่งูมันจะเพิ่มขึ้นงูออก
งูไม่เพิ่มหรอกพี่มันก็จะเป็นสัดส่วน
งูออกลูกทีเยอะเกิน
ใช่ครับเราก็พยายามที่ควบคุมปริมาณมันพี่แต่ตัวเงินตัวทองก็เยอะนะ
ค่ะ
เยอะครับพี่
ในเนี้ยมันเป็นดง
ใช่เพราะฝั่งนู้นมันเป็นป่าครับมันข้ามมาได้นี่มันตามมาล่องน้ำเลยครับ
โน่นวรนุชก็พยายามเข้ามาในบ้านเราเลย
นี่กระเบื้องอันนี้มันดีดขึ้นเองเลยพี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับไม่งั้นพี่จะไม่รู้เลย
น้องหุ่นก็สงสัยว่าเสียงอะไร
อ๋อดังเป๊ะดันผมว่าตัวเงินตัวทองมันเวลามันรัดแล้วตัวมันสูงขึ้นครับ
ค่ะ
ตัวมันสูงขึ้น
นี่แถวนี้ยังไม่ได้เปิดเลยใช่ไหม อ๋อนี่หน้ามันมีน้อย
เนี่ยฮะเขาก็จะใช้กำลังในการรัดครับรัดเหยื่อฆ่าเหยื่อ
ตอนนั้นในหุ่นก็เจอตัวเบ้อเร่อเลยตัวใหญ่
นะครับล็อกจนตัวเงินตัวทองนี่น่วมเลยนะครับแล้วก็กิน
ตกตะลึงอะไรไม่
นะครับก็ฆ่าตัวเงินตัวทองได้นะครับนี่
เออ มันออกไปหน้าบ้านเลยลูกตัวเบ้อเร่อเลย
เห็นไหมครับมันกลับมาละมันกลับมาละ จะดูเขาทำอะไรต่อครับจับไม่ยากครับ จับไม่ใช่เรื่องยากครับแต่ขบวนการในการที่ นะครับในเรื่องของ การห่วงโซ่หา ห่วงโซ่อาหารนะครับ การดำเนินการของเขา เขาก็สงสัยอยู่ เห็นพี่อรวรรณขยับ เนี่ยวนเวียนไม่ได้กินแล้ว
ตรงนั้นหัวมัน
เหมือนจะรู้ตัวแล้วอ่ะน้องมาเดี๋ยวผมจะพี่จะ น้องถ่ายนะ เดี๋ยวพี่จะจับงูมา
อุ้ยเสียว
ตัวใหญ่ไหม
อุ้ย
นี่ครับงูทองไม่ตายครับยังไม่ตาย เดี๋ยวผมเอางูออกก่อนน้องถ่ายพี่เห็นไหมเห็นตัวพี่นะเห็นพี่นะ
ข้างใน โอ้ตัวใหญ่เหมือนกัน
ตัวใหญ่เหมือนกันตัวใหญ่
ใจกล้ามากเลยคุณน้องค่ะ แต่ถ้าเป็นงูเห่าก็ไม่กล้าจับอย่างนี้ ตัวใหญ่เหมือนกันนะคุณต้องถ่ายให้เห็นงูนะลูก
น้องเข้ามาใกล้ๆครับน้องเข้ามาใกล้ๆเลย เข้ามาใกล้ๆไปเลย เรียบร้อยพี่ได้แล้วครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
แล้วตัวเงินตัวทอง
เงินทองเอาไปด้วยครับเดี๋ยวไปด้วย เอาไปด้วยกัน
อุ้ยมันไปแล้วกำลังจะไปแล้วตัวเงินตัวทอง
อ๋อไม่เป็นไรครับมันอยู่มุมนี้มันเพลียครับ ไม่ถึงกับตายครับงูมันรัด เหลือมสัก
ช่วยจับถุงไหม
ไม่ใหญ่นะครับประมาณสัก2 เมตร
ช่วยจับถุงไหม
ได้ประมาณ2เมตรนิดๆ
ต้องช่วยจับถุงไหมลูก
ไม่เป็นไรครับได้ ที่เหลือผมจัดการเองหมด
โอ้เก่งจริงเลยค่ะคุณน้องแล้วคุณน้องไปทำอะไรคะเนี่ย
ใหญ่นะเนี่ยไม่ใช่เล็กนะ
แล้วเอางูไปทำอะไรคะ
จบหนึ่งครับงูตรงกรมอุทยานครับ เขาดำเนินการต่อ
ส่ง โอเค
น้องเห็นหน้าพี่อยู่นะนี่
เห็น
ผมไม่เห็นหน้าพี่ โอเคได้จบไปหนึ่งเดี๋ยวเสร็จสองครับตัวเงินตัวทองพี่อรวรรณมีกระสอบไหมเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวผมต้องวิ่งแมว
ค่ะ
เอาถุงได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ผมไม่เอา
ค่ะ
ถือไว้ก่อนนะถ่ายก่อนนะเดี๋ยวพี่มาแป๊บเดี๋ยวผมเอากระสอบมาไม่คิดว่าจะเจอสอง มาดูกัน ต่อไปเป็นตัวเงินตัวทอง
ใหญ่เหมือนกัน
กันเลยกันเลย
ไม่ตายตัวเงินตัวทองใหญ่เหมือนกันนี่
ใหญ่ครับ จบ เป็นจ็อบพี่
ใหญ่เหมือนกันนี่
หนึ่งในสองเดี๋ยวผมเอาเชือกผูกด้วย
นะ ตัวเงินตัวทองนี่อยู่ในท่อนี้ได้ไง
มันมาได้ทั้งคู่ครับ
นะฮะ
มาได้ทั้งคู่แป๊บนึงนะครับพี่ โอ้ไม่คิดว่าเจอไม่งั้นผมเอากล้องใหญ่มาแล้วจริงไม่คิดว่าเจอในเคสสำคัญเลยพี่ เรื่องสำคัญเลย
อืม
พอหลายคนยังคิดว่ามันจะกินแมวอย่างเดียวไม่ใช่พี่มันกินตัวเงินตัวทองด้วย
ค่ะ
อืม
ปกติเห็นแต่มันกินกระต่ายกินแมวกิน
ใช่กระต่ายแมวชายถูกต้องนี่แหละฮะจริงๆที่เราไม่รู้สิ่งที่เราไม่รู้คือมันสามารถกินตัวเงินตัวทองได้ด้วย
อ่า แล้วตัวเงินตัวทองมันกินงูไหมคะ
อืม
กินถ้าเป็นลูกมันเล็กๆกินครับ
อ๋อ
ถ้าไซส์ที่มันคือขนาดที่มันสามารถกินได้อย่างเช่นอย่างไซส์เนี้ยก็ลูกงูเหลือมอาจจะประมาณสักออกจากไข่หรือจะไม่เกินเล็กๆอะไซส์มันใส่
ค่ะ
อ๋ออ่า
ยาง ได้ครับแต่โตมากมันโดนครับ
ค่ะ